สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง FAUVE เป็นหนังปี 2018 กับเรื่องราวของเด็กไร้เดียงสาสองคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมกลั่นแกล้งแบบนับแต้ม ซึ่งผู้ชนะก็จะได้รับ1คะแนน แต่แล้วก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนมันได้นำพาชีวิตของพวกเขาไปสู่วังวนของความอันตรายอย่างคาดไม่ถึง เปิดเรื่องมาที่ภายในโบกี้รถไฟที่ถูกทิ้งร้าง ได้มีเสียงทุบประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงโวยวายของเด็กคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในห้องน้ำร้องตะโกนบอกให้คนที่อยู่ข้างนอก รีบมาเปิดมันออกที เพราะเขาอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว เมื่อผู้กระทำรู้สึกว่าตัวเองแกล้งเพื่อนคนนี้จนสาแก่ใจแล้ว ก็ได้เดินมาเปิดประตู ปล่อยให้เพื่อนของเขาเป็นอิสระ เมื่อคนที่ถูกขังเดินออกมาข้างนอก ก็ได้สะบัดใส่หน้าเพื่อนทันที พร้อมกับบอกว่าถึงเกมนี้ฉันจะแพ้แต่ยังไงคะแนนของฉันก็ยังนำแกอยู่ดี ทั้งคู่มีชื่อว่าเบนจามินและไทเลอร์ พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด รู้เส้นทางในละแวกนี้เป็นอย่างดี และทั้งสองก็กำลังเล่นเกมกลั่นแกล้งแบบนับคะแนนกันอย่างสนุกสนาน โดยเกมต่อไปของพวกเขาก็คือ แข่งจ้องหน้ากัน ใครหัวเราะก่อนแพ้ แล้วเด็กน้อยก็สบตากัน ชนิดที่ไม่มีใครยอมกระพริบตา จนกระทั่งไทเลอร์ได้ทำท่าทางยียวนกวนประสาท พร้อมกับแสดงสีหน้าสุดทุเรศ นั่นจึงทำให้เบนจามินกลั้นขำเอาไว้ไม่ได้ เขาก็เลยต้องเป็นฝ่ายแพ้สูญเสียคะแนนในครั้งนี้ไป แล้วทั้งสองก็เดินลงจากรถเพื่อไปหาสถานที่เล่นใหม่ที่มีความท้าทายมากกว่านี้ แล้วการปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงก็อยู่ในตัวเลือกถัดไป เมื่อเบนจามินปีนขึ้นไปถึงบนโบกี้รถไฟแล้ว ก็ได้ตะโกนหยามเพื่อนอีกคนที่อยู่ข้างล่างว่าแกกลัวที่จะปีนขึ้นมาเหรอไทเลอร์ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อถูกสบประมาทไทเลอร์ก็ได้แสดงให้เห็นว่าความสูงระดับนี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก แต่ระหว่างที่ปีนขึ้นไปได้ครึ่งทางเบนจามินก็เทน้ำรดหัวเพื่อนเขาจนเปียกชุ่มไปทั่ว ก่อนตะโกนบอกว่าตอนนี้ฉันนำอยู่3-2 แล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนไทเลอร์จะไม่ยอมง่ายๆ จึงได้หยิบก้อนหินบนพื้นขึ้นมาขู่ว่าถ้าไม่ลงมาฉันจะปามันใส่หน้าแก เบนจามินก็ได้พูดท้าทายกลับไปว่ากล้าก็เอาสิ ซึ่งพอเด็กหัวโล้นเขวี้ยงก้อนหินขึ้นไปเบนจามินก็ฟุบลงบนโบกี้รถไฟอย่างลุกลี้ลุกลน โดยเด็กน้อยที่อยู่ข้างล่าง ต่างก็คงขว้างปาอย่างสนุกสนานเฉี่ยวหัวของเบนจามินไปมาด้วยความหวาดเสียว เพราะกลัวว่าของแข็งจะโดนหัว ท้ายที่สุดเด็กน้อยก็ต้องยอมปีนลงมา แต่โดยดีไทเลอร์ที่เตรียมแผนแกล้งล่วงหน้าไว้แล้ว ก็ได้เดินไปหยิบไม้ที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมาถือไว้ในมือ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาได้ยินเสียงร้องโอดครวญดังขึ้น เมื่อหันไปมองก็พบว่าเบนจามินนอนกองอยู่บนพื้น พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ขา ซึ่งนั่นทำให้เด็กน้อยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ที่เห็นเพื่อนตัวเองตกลงมาจากที่สูงขนาดนั้น ก็เลยเดินเข้าไปดูอาการอย่างใกล้ชิดแต่แล้วก็พบว่าตัวเองถูกหลอกเข้าเต็มๆเบนจามินไม่ได้เป็นอะไรเลย เขาแค่แกล้งทำเป็นว่าตัวเองตกลงมาจากโบกี้รถไฟจนขาหักทั้งที่จริงๆแล้วก็แค่แกล้งทิ้งตัวลงบนพื้นก็เท่านั้นเอง แล้วเจ้าตัวแสบก็ได้บอกกับไทเลอร์ว่า ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายนำอยู่4-3 แล้วนะ แต่ระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเบนจามินก็ได้หายไป เมื่อเขาบังเอิญเห็นอะไรบางอย่างที่ด้านหลังเพื่อนของเขา และพยายามบอกให้ไทเลอร์อยู่นิ่งๆ เพราะมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังมองมาทางนี้ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าไทเลอร์ไม่เชื่อคำลวงนั้น มันต้องเป็นแผนกลั่นแกล้งของเบนจามินแน่ๆ ซึ่งเมื่อเด็กน้อยหันไปตรวจสอบก็เป็นอย่างที่คิดไม่มีอะไรเลย นอกเหนือจากความว่างเปล่า ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าเบนจามินจะเสียอารมณ์ที่เพื่อนของเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูด เพราะกว่าไทเลอร์จะหันกลับไปมอง มันก็ได้หายไปจากตรงนั้นแล้ว จากนั้นเด็กทั้งสองก็เดินออกไปจากบริเวณนี้ พูดคุยกันเรื่อยเปื่อยผ่านพงหญ้าไปสู่สถานที่แห่งหนึ่งที่มีรั้วสูง ปิดกั้นเอาไว้อย่างแน่นหนา เป็นเชิงบอกว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปก่อนได้รับอนุญาต แต่นั่นดูเหมือนไม่ใช่อุปสรรคสำหรับตัวแสบทั้งสอง เพราะพวกเขาได้แอบมุดผ่านช่องเล็กๆ เข้าไปอย่างง่ายดายราวกับว่าเบนจามินและไทเลอร์วิ่งเล่นในสถานที่แห่งนี้เป็นประจำจนรู้ทางเล็กทางน้อยหมดแล้ว โดยกิจกรรมใหม่ของทั้งคู่ คือการปาก้อนหินใส่ท่อที่อยู่ด้านบน ให้เกิดเสียงดังน่ารำคาญ ซึ่งใครปาได้ดังกว่า คือผู้ชนะของเกมนี้ แต่ระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินไปกับการเล่นอะไรแผลงๆนั้น เจ้าของพื้นที่ก็ได้ขับรถเข้ามาพอดี และรถคันใหญ่ยักษ์ก็กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาทั้งคู่ เบนจามินและไทเลอร์ต่างรีบวิ่งหนียังไม่คิดชีวิต เพราะกลัวว่าถ้าถูกจับได้ที่ถูกบุกรุกเข้ามาในเขตหวงห้ามแห่งนี้ พวกเขาก็อาจถูกจับตัวส่งไปให้ผู้ปกครองทำโทษด้วยการกักบริเวณ แล้วทั้งสองก็วิ่งลงไปยังเหมืองผิวดิน สถานที่ขุดเจาะค้นหาแร่ธาตุขนาดใหญ่ จนมาหยุดพักเหนื่อย อยู่บริเวณใจกลางหลุมขนาดใหญ่ด้านล่าง พลางใช้สายตาสอดส่องไปยังด้านบนว่ามีใครตามมาหรือไม่ ซึ่งก็พบว่ามีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ แล้วเบนจามินก็ได้บอกกับไทเลอร์ว่าตัวเองคือคนที่วิ่งลงมาถึงตรงนี้เป็นคนแรก เพราะฉะนั้นเขาคือผู้ชนะและตัวเองก็มีแต้มนำ5-3 แล้วด้วย ซึ่งบทสรุปของเกมนี้ หากใครทิ้งห่าง 3 แต้มได้ก่อน คือผู้ชนะทว่าไทเลอร์ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เพื่อนของเขาพูดแม้แต่น้อย กลับให้ความสนใจกับทรายที่คลุกเคล้าปูนซีเมนต์จนกลายเป็นก้อนดินเหนียวหนึบหนับที่จับแล้วนุ่มมือ ซึ่งเขาก็ได้โกยมันขึ้นมา แล้วปาไปที่เพื่อน จนทำให้ตัวเองเสียการทรงตัวร่างทรุดลงไปในบ่อโคลน ไทเลอร์ก็รู้สึกได้ถึงความแน่นที่ยึดเกาะขาของเขาได้ในทันที ซึ่งไม่ว่าจะพยายามดิ้นรนจากมันมากเท่าไหร่ กลับยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆ เบนจามินที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าฉันไม่หลงกลยอมเสียคะแนนให้แกหรอกพร้อมฉีกยิ้มให้กับท่าทางเสแสร้งของผู้เป็นเพื่อน แต่ไทเลอร์กลับไม่ตลกด้วย เด็กน้อยก็ได้ร้องขอให้เพื่อน รีบนำตัวของเขาออกไปจากตรงนี้โดยด่วน เมื่อเบนจามินเห็นสีหน้าไม่สู้ดีของเพื่อน ก็ได้เดินเข้าไปเหมือนพยายามจะช่วยเหลือ แต่แล้วเขาก็ชักมือกลับออกมา พร้อมกับเต้นท่าสุดยียวนกวนประสาททำหน้าตาล้อเลียนอีกฝ่ายด้วยความสะใจก่อนพูดขึ้นว่า 6-3 ต่างกันถึง 3 คะแนน วันนี้ฉันชนะแล้ว ในขณะที่เบนจามินกำลังมีความสุขไปกับการแกล้งเพื่อน ไทเลอร์กลับรู้สึกต่างออกไป คะแนนบ้าบออะไรนั่น มันไม่ได้สำคัญสำหรับเขาอีกแล้ว ท่อนล่างของเขาติดแน่นอยู่กับที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยสักนิด เหมือนกับว่าโคลนเหนียว ได้บีบรัดที่ขาจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอวัยวะทุกสัดส่วนของเขาไปเสียแล้ว ไทเลอร์รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายที่มี แข็งใจดึงขากลับขึ้นมา หลุดออกมาจากนรกแห่งความเหนียวหนืดได้สำเร็จ แต่แล้วเขาก็ล้มลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง พร้อมท่าทางแปลกๆที่ทำให้เบนจามินรู้สึกสงสัย ก็เลยเดินตรงเข้าไปดู แล้วมันก็ทำให้เขาติดกับดักของไทเลอร์เข้าอย่างจัง เด็กหัวโล้นเอาคืนด้วยการผลักเบนจามินตกลงไปในบ่อโคลนอย่างไม่ทันตั้งตัว เพื่อให้เพื่อนรักได้รู้สึกแบบเดียวกันกับที่ตัวเองรู้สึกเมื่อครู่ พลันหัวเราะเยาะดังลั่นที่เห็นผู้เป็นเพื่อนจมลงไปลึกกว่าเขาเสียอีกก่อนพูดขึ้นว่าใครกันแน่ที่ชนะ พอเบนจามินโดนเข้ากับตัว ก็รู้ได้ทันทีว่าไทเลอร์ไม่ได้เสแสร้งเด็กน้อย พยายามดิ้นให้หลุดจากเงื้อมมือของมัน แต่ยิ่งขยับตัวมากเท่าไหร่ ความลึกของโคลนตรงกลางกลับยิ่งเหนี่ยวรั้งร่างของเด็กน้อยลงไปข้างล่างอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่ไทเลอร์ก็ยังคงล้อเลียนเพื่อนด้วยคำพูดเสียดสีว่าเล่นโคลนสนุกไหมเพื่อน เบนจามินรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลก จึงได้ร้องขอให้อีกฝ่าย ช่วยนำตัวของเขาออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เพราะมันเริ่มที่จะกลืนกินเขาลงไปจนถึงหน้าอกแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนไทเลอร์จะสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดของเพื่อน ก็เลยปรีเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่กำลังตกเป็นเหยื่อให้กับบ่อโคลนซีเมนต์นรกตรงหน้า แต่เด็กน้อยก็ติดอยู่ในวังวนกับดักแห่งความเหนียวหนืดไปด้วยอีกคน เขาไม่สามารถลงไปช่วยเพื่อนที่อยู่ใจกลางทะเลโคลนได้ ก็เลยหยิบไม้บนพื้น พยายามยื่นไปให้ถึงมือของเพื่อน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงได้ลองโยนไม้นั้นไปให้ใกล้เพื่อนมากที่สุด หวังให้มันช่วยแบ่งเบาเบนจามินได้บ้าง แต่การกระทำอันเป็นมิตรนี้ มันก็ได้สายเกินไปแล้ว เพราะมือของเด็กน้อยได้ถูกโคลนดูดลงไป จนไม่สามารถยกขึ้นมาเหนือผิวดินได้ต่อไป เขาก็ได้ตะโกนเร่งเร้าให้อีกฝ่าย รีบหาวิธีที่ดีกว่า ซึ่งไทเลอร์ก็ได้ลองตะเกียกตะกายเข้าไปช่วยอีกครั้ง แต่มันก็เปล่าประโยชน์ ในขณะเดียวกัน ร่างของเบนจามินก็ค่อยๆ จมลงไปเรื่อยๆ เด็กหัวโล้นก็ได้บอกว่าเขาจะไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนี้ รีบร้อนวิ่งออกไป ในขณะที่คนที่ถูกโคลนดูดทำได้แค่เพียง ส่งเสียงอ้อนวอนว่าอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว ไทเลอร์ก็ได้ไต่เนินเขาสีเทาฟอกขาว ขึ้นไปด้านบนอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งกลับไปยังรถที่ขับเข้ามาเจอพวกเขาในตอนแรกพลางใช้สายตาสอดส่อง มองคนที่อยู่ด้านบน แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า เด็กน้อยก็ได้ส่งสัญญาณร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงไปรอบบริเวณ ไม่ต่างไรกับคนเสียสติ แต่ก็ไร้สัญญาณของสิ่งมีชีวิตใด ปรากฏกายออกมา ให้ความช่วยเหลือไทเลอร์จึงได้วิ่งกลับไปหาเบนจามินอีกครั้งด้วยความเป็นห่วง ซึ่งพอลงไปถึงทะเลโคลนมันก็ได้เหลือทิ้งไว้ให้เห็นเพียงแค่ความว่างเปล่า เพื่อนของเขาถูกบ่อโคลนมรณะดูดอวัยวะทั้ง 32 ลงไปจนมิดหัวแล้ว ไทเลอร์ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ตรงหน้า ตัวสั่นสะท้านให้กับความน่าพรั่นพรึงของสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่เขาและเพื่อนไม่ควรประมาทมันตั้งแต่แรก เพราะมันทำให้เด็กน้อยสูญเสียเพื่อนรักให้กับเกมกลั่นแกล้งแลกกับคะแนนเพียงไม่กี่แต้มอย่างไม่มีวันหวนคืน จากนั้นไทเลอร์ก็เดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมาย ในเหมืองหินที่กว้างใหญ่ไร้จุดสิ้นสุด ด้วยสภาพจิตใจตกต่ำเกินเยียวยา แล้วร่างกายที่เมื่อยล้าถึงขีดสุดผ่านความเวิ้งว้างของสภาพภูมิประเทศที่มนุษย์สร้างขึ้น สถานที่ที่ผลิตทรัพยากรสำคัญ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตมนุษย์ให้ขับเคลื่อนต่อไปได้ ในทางกลับกันมันได้กลายเป็นหลุมฝังศพของหนึ่งชีวิตที่ไร้เดียงสา จนในที่สุดร่างของเด็กน้อยก็ออกมาจากเหมืองนรกแห่งนั้นได้ เดินคอตกไปบนถนนด้วยสภาพจิตใจที่บอบช้ำ เมื่อไทเลอร์เดินไปได้สักพักก็มีรถคันหนึ่งแล่นผ่านมาเจอเข้า เจ้าของรถก็ได้เปิดกระจกถามว่าหนูเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะไม่มีอารมณ์สนใจ ให้กับความหวังดีที่หญิงวัยกลางคนกำลังหยิบยื่น คนเป็นป้าก็ได้เปิดประตูและเร่งเร้าให้เด็กน้อยขึ้นมาจนได้ ซึ่งพอไทเลอร์ขึ้นมานั่งบนรถป้าก็ได้เอ่ยถามชื่อของเขา แต่อีกฝ่ายกลับปิดปากเงียบสนิทไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ ซึ่งสิ่งที่เธอได้กลับมาอย่างเดียวก็คือสแตทฟอร์ดซึ่งเป็นสถานที่ที่หนูน้อยบอกว่าเขามาจากที่นี่ เธอก็เลยอาสาขับไปส่งไทเลอร์ให้ถึงที่หมายที่เขาจากมา ซึ่งระหว่างทาง เธอก็พยายามสืบเสาะความเป็นมาของเด็กน้อย แต่ไทเลอร์ก็ยังคงนั่งเงียบเหมือนเดิม จนกระทั่งความอึดอัดที่ซ่องสุมอยู่ภายในใจได้ระเบิดออกมา เขาไม่สามารถเก็บเรื่องราวของเบนจามินเอาไว้ได้คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ไทเลอร์ก็ได้ตัดสินใจเล่าถึงเหตุการณ์สุดระทึก แต่ยังไม่ทันที่เด็กน้อยจะได้พูดถึงใจความสำคัญ ป้าก็ได้เหยียบเบรกกระทันหัน เพราะดันบังเอิญเจอสิ่งกีดขวางบนถนนเข้า ซึ่งในขณะที่เธอเดินลงจากรถเพื่อที่จะไปหยิบมันออก ไทเลอร์ก็ได้มองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ไกลออกไป มันคือสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเขียวขจีกำลังจ้องมองมาที่เด็กน้อย อย่างไม่ละสายตา ไทเลอร์ก็ได้หลั่งน้ำตาให้กับภาพที่เห็นเบื้องหน้าทันที เพราะมันได้ตอกย้ำให้เขาหวนนึกถึงเบนจามินอีกครั้ง กับคำพูดที่เพื่อนพยายามบอกว่าเขาเจอสุนัขจิ้งจอก แต่ไทเลอร์กลับไม่เชื่อ และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่คำโกหก ซึ่งภาพที่อยู่ในสายตาของเด็กน้อยตอนนี้ ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันคือความจริง แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ บทเรียนราคาแพงในครั้งนี้จะฝังอยู่ในใจไทเลอร์ไปตลอดกาลกับเรื่องของคำโกหกพร่ำเพรื่อ จนไม่รู้ว่าอันไหนจริงหรือเล่น ซึ่งกว่าจะคิดได้ก็ต้องสังเวยหนึ่งชีวิตให้กับเกมกลั่นแกล้งแลกคะแนน อันสนุกสนานของพวกเขาเองนั่นแหละ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง FAUVE ที่ฉายครั้งแรกในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติซานดิเอโกปี 2018 และกวาดรางวัลไปแล้วมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ Sundance Film Festival ในปีเดียวกัน หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าการกลั่นแกล้งเกินพอดีนำไปสู่ชีวีที่วอดวาย เบนจามินและไทเลอร์ต่างก็ไร้เดียงสาด้วยกันทั้งคู่ ก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปนั่นแหละครับ ที่ชื่นชอบการทำกิจกรรมแผลงๆผลัดกันหยอกล้อไปมา โดยไม่ทันได้สัมผัสถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานมาสู่พวกเขาทีละนิด สิ่งที่สอนใจเราได้ดีที่สุด คือเมื่อเราเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเพื่อนแล้ว ก็ควรตระหนักได้ว่าเหตุการณ์ที่กำลังพบเจออยู่ คือสิ่งที่ไม่ควรไปล้อเล่นกับมัน ควรทำการช่วยเหลืออย่างจริงจัง ไม่ใช่หยอกล้อต่อไปจนเกินขอบเขต ซึ่งชะตากรรมของเบนจามินและไทเลอร์ ก็แสดงให้พวกเราเห็นแล้วว่ามันก่อเกิดผลเสียกับชีวิตของคนทั้งคู่มากแค่ไหน ซึ่งสุดท้ายแล้วความไร้เดียงสาที่ปราศจากการควบคุมของผู้ปกครอง ก็นำพาชีวิตของเด็กน้อย ไปสู่ความตายในบทสรุปท้ายเรื่องนั่นแหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.6 คะแนนจาก 10 คะแนน และได้คะแนนจากเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 29% จาก 100% ครับ หากเพื่อนๆ ที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหน ที่คิดว่าพิลึกแปลกประหลาด อยากให้ผมหยิบมาสปอย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน และหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับ สามารถติดตามรีวิวหนังช่องทางอื่นได้ที่แฟนเพจเท็ดดี้ที่รวบรวมข่าวสารวงการหนัง และรีวิวหนังโหด หนังนอกกระแสสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดดูแต่ถนัดอ่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ